ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
เสื้อแดงบอกว่า เดี๋ยวรอให้ทักษิณเป็นนายกพระราชทาน <laughs> โอ้ยนี่ฮะ TikTok นะใน TikTok เสื้อแดงมันอวยทักษิณนะรอให้ทักษิณเป็นนายกพระราชทานเป็นโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงกับพวกมึงแล้วไอ้พวกเสื้อแดงเอ้ย เรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมฮะปรากฏคนก็ไปคอมเมนต์เลยไอ้คนโพสต์นี่ รับยาช่อง3ด่วนนะ ไอ้คนโพสต์นี่เอาสมองส่วนไหนคิด โอ้ยนะครับเอาตัวเองให้รอดจากคดี112ก่อน เอาตัวเองให้รอดจากคดี ชั้น14ก่อน นะ นะครับโอ้โห นะ <laughs> ตัวเองยังเอาตัวเองไม่รอดลูกสาวก็ยังจะเอาตัวเองไม่รอด นะฮะ โอ้ยทุกวันนี้เป็นไงครับเงียบกิ๊บ เอาตัวเองให้รอดจาก อังเคิลฮุนเซนก่อนเถอะ นะ ไม่รู้ว่าฮุนเซนเนี่ยมันจะปล่อยคลิปตอนไหน นะครับ จะปล่อยเวลาใดปล่อยวันไหนตายเมื่อนั้นอังเคิลฮุนเซน นะ โอ้โห นะครับ โอ้ยจะบอกเป็นนายกพระราชทาน <laughs> ไอ้พวกแสดงนี่ก็ นะมึงก็หลับหูหลับตาชี้เอาชี้เอากูไม่รู้มึงจะบ้าอะไรกับตระกูลนี้นักหนาถ้าไม่มีตระกูลนี้อยู่มึงจะกินข้าวลงไหมวะ ฮะ ถ้าไม่มีตระกูลนี้มึงจะ สิ้นใจตายเลยไหมวะ นะฮะ โอ้โห นะครับ แล้วก็ยังไม่วายนะหาเรื่องไปด่าลุงตู่อีกนะไอ้ที่ว่าคืนวัตถุโบราณเขมร20ชิ้นนะบอกเป็นเรื่องของสมัยอดีตนายกลุงตู่ นะแหม <laughs> นะครับโอ้โห ยังไม่วายไปแซะลุงตู่ นี่แหละนะคนประเภทพวกนี้ นะ นะครับใครจะไปพระราชทานนะ นอกจากฮุนเซนจะพระราชทานคลิปให้อ่ะนะ มีแต่สมเด็จฮุนเซนนั่นแหละ นะจะพระราชทานคลิปให้อ่ะ นะคลิปเตียงชมพูอ่ะ นะครับ นะ เอาไปอยู่ไอ้เขมรนู่นน่ะไปนะไปเป็นนายกพระราชทานอยู่เขมรนู่นน่ะไป นะโอ้โห สภาพ นะครับ เอาตัวเองยังไม่รอดนะ ไอ้พวกเสื้อแดงก็ หลับหูหลับตาตาพึด ตะบี้ตะบันเชียร์แบบโอ้ย นะครับ จะตายลุ่งตายวันไหนก็ไม่รู้ทักษิณเนี่ยนะ ตระกูลมันจบแล้วนะครับมันจบหมดสิ้นแล้วนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ